สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาชมแนวทาง เด่นล่าง3ตัวมา1ตัวอีก1สูตรนะครับ ก่อนที่ดูตัวเลขและวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่แอดเก็บสถิติเอาไว้ ดูมา 2-3 งวดแล้วนะครับ ก็เดินดี งวดนี้นำมาจับลงสนาม ก็หวังว่าจะไม่ตกใจ เพราะหวยงวดนี้เป็นหวยสัญจรนะครับ สูตรอาจจะ หลุด หรือมาแอดก็ไม่ทราบนะครับ ลงไว้เป็นแนวทางนะครับ ก่อนที่จะดูสูตรนี้ แอดก็ ย้อนหลังไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ เหมือนแอดจะตาลายนะครับที่ลงสูตรให้ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ งวดที่ผ่านมาที่แอดลงเป็น78จริงๆแล้วมันคือ12นะครับ แอดน่าจะลอกมาจากตรงนี้ซึ่งเป็นต้นฉบับ78จริงๆแล้วต้องเป็นช่องนี้นะครับ เนื่องจากงวดก่อนหน้านี้มันได้56เหมือนกันแอดน่าจะตาลายนะครับ12ก็เลยกลายเป็น78จริงๆแล้วสูตรนี้จะได้12นะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่ง เป็นเลข78ซึ่งงวดนี้ได้90นะครับสองสูตรนี้ไม่ชนกัน ก็เอาให้ชม ตรงนี้นะครับแอดแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว หรือท่านใดจะเอาไปจับคู่กันเลยก็ได้นะครับ กำลังเดินดีเลยทีเดียวแต่แอดจะเลือกเอา3ตัว มา1ตัวมาลงให้ชมอีก1สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรนี้นะครับ ในช่องที่1นี้นะครับ พอมาดูตัวเลขย้อนหลังไปในงวด แรกของปี 67 นะครับ ซึ่งเป็นงวดที่ 5 ของสูตรนะครับสำหรับสูตรนี้เดินมาแล้ว 20 งวด นะครับเดินมาแล้ว 19 งวดงวดนี้เป็นงวดที่ 20 นะครับ เอาให้ดูตัวเลขกันไปเลยนะครับ ย้อนหลังให้ชมนิดนึงนะครับ งวดที่ 5 นะครับคำนวณได้134เลขที่ออก61นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้912เลขที่ออก09งวดต่อมาคำนวณได้467เลขที่ออก43งวดต่อมาคำนวณได้912เลขที่ออก79นะครับงวดต่อมาคำนวณได้790เลขที่ออก78งวดต่อมา023เลขที่ออก90นะครับ แต่ขออนุญาตไฮไลท์ไว้นิดนึงนะครับ งวด ต่อมานะครับคำนวณได้780เลขที่ออก17เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้790เลขที่ออก60ก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้023เลขที่ออก42ตัวนี้ก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้023ตัวเดิมนะครับ งวดนี้เข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้689เลขที่ออก89นะครับเข้า2ตัว10หน่วยนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้245เลขที่ออก21ก็มาที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้356เลขที่ออก46งวดนี้เข้า เลข6ที่หลักหน่วยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้023นะครับ เลขที่ออก28เลข2เข้าที่หลัก10นะครับ งวดนี้คำนวณได้689นะครับ ไปดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับ ลงเป็นงวดแรกนะครับสำหรับสูตรนี้ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ งวดนี้ได้689นะครับงวดที่ผ่านมา023มาทวนย้อนหลังไปสักงวดหนึ่งนะครับ4บวก0ได้0 4บวก4บวก0ได้4 4บวก2ได้6 6บวก8ได้4 4บวก5ได้9 9บวก6ได้5 5บวก0ก็ได้5 5บวก5ก็ได้0นะครับ0 2 3สูตรนี้ x บวก2บวก1นะครับ มางวดนี้นะครับมาดูงวด ล่าสุดนะครับ ตัวนี้9 2ก็เป็น18นะครับ7 2เป็น14 0บวก8ได้8 8บวก4ได้2 2บวก4ได้6 6บวก2ได้8 8บวก6ได้4 4บวก7ได้1 1บวก5ได้6ตัวแรกเป็นเลข6นะครับ6บวก2ได้8 8บวก1ได้9ตัวเลขถูกต้องนะครับ6 8 9สำหรับท่านที่ชอบเก็บสูตรไว้ทำเองก็แคปไว้ได้เลยนะครับ แคปไว้เผื่อนำไปจับชนกับสูตร ที่ ท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ มาไม่มาก็ต้องไปลุ้นในวันที่1กันยายน 2567 ที่จะถึงนี้นะครับสัญจรที่101นะครับ จะเห็นว่าสูตรนี้มี689นี้อยู่ในตำแหน่งหลัก10สูตรหลัก10ที่แอดลงให้ชม ในคลิปแรกๆคลิปแรกนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มหลัก10นะครับ สำหรับหลัก10เน้นไปที่สูตรที่3นะครับซึ่ง แอด ลงจริง ถึง12งวดนี้นะครับสูตรที่3นะครับ5 6 7 8 9 4ตัวนี้ มาหลัก10แน่นอน โอ้5ตัวนะครับมาหลัก10แน่นอน แอดก็เบอร์นิดหนึ่ง ส่วนคู่ประกบ2สูตรเก่า ก็ทยอยหลุดไปก็เหลือแค่สูตรเดียว มาชนกับ3สูตร เหลือเลข9ตัวเดียวนะครับตัวรอง6 7 8เขาว่า0ดับตามสูตรนะครับ ถ้าตรงกับเลขเด่นท่านใดก็ เลือกไว้นะครับ เลขดับไม่มีในโลกนะครับ ระวังดับตับแตก สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบตัวไหนก็เลือกไปได้เลยนะครับนี่แอดก็ชนไว้ที่เลข9นะครับตัวเด่น หรือท่านใดจะ เก็บไว้ชนกันเองก็ได้นะครับ4สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีเลยทีเดียว ก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีมีเงินล้านใช้เช่นเคยนะครับ ชอบก็จัดขัดใจก็ดูผ่านๆไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ